โอเค อ่ะ เมนูมื้อนี้ เป็นเมนู
คั่ว
ไก่แจ้ดำ
เด้อ เป็นไก่สีดำเลย
สีดำ เป็นไก่แจ้ดำ มันเป็นลูกผสมน่ะนะครับ ไก่ดำ สีจะออกดำๆ คือไงว่ามันเป็นพันธุ์ผสมแหละ เพราะว่าเลี้ยงไก่ดำไว้อยู่หั่นนำ มันผสมกันมั่วเลย ไก่ดำข้างบ้านเพิ่น มันก็เลยกลายเป็นออก เบิ่งแต่ตีนแต่ขานี่ดำเบิดละ เนื้อก็อยากออกดำๆ แหน่ ก็บ่ถือว่าดำโดด ดำแบบติดๆ นะ อ่ะ อันนี้ก็คั่วเคียงก่อน ไก่แจ้มาแต่บ้านครับ เลี้ยงเองกินเองละ ซุมื้อนี้ยุคนี้ แต่ว่าเลี้ยงให้คนซื้อ เขาก็บ่อยากซื้อก็แล้วแต่ บ่ซื้อก็บ่ขายแล้ว มากินเองอีกที สิเป็นหยัง เฮากินอยู่แล้ว เฮาก็บ่ต้องไปซื้อเขา ก็เท่านั้นแหละ อ่ะ มารอลุ้นกันตอนต่อไป จวดเนาะ ซึมมาลงไปแล้ว นี่ เต็มหม้อ
โอ้ ไข่หลังมันนี่
เออ นี่มีไข่หลังนำละ ไก่แจ้เถิกใหญ่เนาะ ไข่หลังมัน ไก่ก็สิเข้า ไก่ปีเดียวเองมั้ง แต่ทรงคือสิหยาบ ไก่แจ้เนาะ สิว่าไง ก็ค่อยว่ากัน เอา
ทรงหยาบเลย นี่ดิ
เออ ทรงมันสิหยาบ ก็พอดีละ หยาบๆ ละ ยังได้บริหารแข้วเนี่ย ฝนแข้วดีๆ เออ เต็มกระทะพี่น้อง ไก่แจ้ตัวเดียว เกือบโล 5 โล 6 อยู่เพิ่นว่า ไก่แจ้พันธุ์ผสมไก่ดำ
เออ
แล้วก็สิมีเลือด
ดำอีหลีเด้ ไก่ดำอีหลีมัน
ไก่ดำก็สิมีเลือดไก่บ้านนำ จังซี้นะ มาผสมผสานกันไป เอา มาดูตามขั้นตอนไป เอา เราเติมน้ำลงไปบัด ยังอีกหลายเมนู เดี๋ยวทยอยเฮ็ดไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู ที่เอามาแล้วก็ต้องเฮ็ดนะ เพราะว่าเอาไว้โดนก็บ่ได้ เพราะเฮาเอามาเป็นๆ น่ะนะ
อู้ เดือด
ต้องเอาใส่ลงไป เอา หลังจากเราเติมน้ำริมๆ แล้ว ก็รอมันพู้นแหล้ว ว่ามันเดือดมันสุกพู้นติ
เอา รอมันเดือดวะเนี่ย
พู้นแล้ว เพราะไก่มันอยากหยาบแน่ เอา จั่งมารอตอนเดือดเนาะ โอเค ซึม โอ้ กำลังหอมครับ โอเค โอเค เดี๋ยวกำลังเหนียว ต้มอีกจักหน่อย เดี๋ยวจั่งมาเฮ็ดครับ
เอาเลือดใส่
เอาใส่เลยบ่ โอเค เอา สั่นใส่เลือดพร้อม แล้วก็ต้มหมักไว้อีกจักหน่อย หอมเลือด ฟอม นี่ ใส่เลือดครับ
ตับดิบ
ตับดิบ ตับดิบ เอา หมักไว้ก่อนบัด
เน้นบกตรงนี้เนาะ
อะนี่ครับหลังจากใส่เลือดอบไปเรียบร้อย โอ้ควนหอมแล้วพี่น้อง
เอาบ่
โอ้ยหอมหอม พุ่นน่ะ เอ้ย เอ๊ะหมออีหลี ไงเติบแล้วไก่แจ้กินได้เบิดโรงงาน โอเคพอดีมาอยู่ไปกินอื่นเช้านำก็ได้ เหลือ แจ๋ว เอา รอเรือใส่รอใส่ผักบาด
ใส่น้ำปลาไป
เครื่องมันก็บ่มีหยังหลายดอกก็น้ำปลาชูรส
แค่นั้นแหละ
พริกตะไคร้ตำใส่กัน แค่นั้นล่ะ
ใส่น้ำตาลไปนิดนึงอีก
ใส่น้ำตาลนำจักหน่อย เสียบมันว่าแล้วก็ใส่ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพรา
ใบกะเพราบ่ทันได้มาใส่
บ่ได้ใส่ซื่อเดี๋ยวจะมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายก็ประมาณนี้ตัวเนาะไม่มีหยังหลาย
เดี๋ยวมันสุกว่ะ
เออ อะพูดน่ะโอ้ยกะเพรากะเพราแหล่ แบบงาม อะใส่ลงไป ก๊อกสุดท้ายแล้วนี่คือกระบวนการสุดท้าย
กระบวนการยุทธภพอันสุดท้าย
ยุทธภพอันสุดท้ายจบกระบวนท่าผู้ใดก็ไปเฮ็ดกินเอา
อันนี้ก็จากสวนเลยนี่
นี่ก็จากสวน
แบบงามเลยนี่
เอ้ยบ่ต้องห่วง
จากสวนเพิ่น
สวนโมเดิร์น ภูมิใจนำเสนอใครอยากไปเอาเลยคันพูดถึงอะไปซื้อ
แบบงามเลย
นี่มีไปเก็บเอาเลย แถมผักพร้อม แต่ว่าต้องซื้อวัตถุดิบมันหลักมันได้ล่ะซื้อไก่ ขายบ่ดีไก่ขายทุกอย่างเลย หนูก็มี
โอ้
โอ้
แม่งเบิดได้บ่
ทิ่มมันเสียของเอา ใส่ลงไป
หนัง เออเดี๋ยว
เอา สุดยอดเรียบร้อยก็คงจะประมาณนี้เนาะ มันก็คนแล้วก็ หมกปิดไว้ ให้มันสุกเอาอันนี้ก็เป็นไทยเป็นแนวทางเนาะใครอยากหาเฮ็ดกิน บ่แม่นไทยหัวท่ากันดอกเป็น คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะอยากให้กระตุ้นต่อมอยากของแต่ละคน ใครอยากก็ลองหาเฮ็ดกินเบิ่งสูตรเฮ็ด ขัวไก่แจ้
เอาแซ่บขึ้นเนาะ
เพื่อเปิดคลิปมาพ้อโอ้อยากดิ หรือบ่หิวข้าวเปิดมาจะโอ้เป็นตาแซ่บหากินอยู่หน้ามันว่า กะจะประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยวกินเพื่อครับ